สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดป่าหวาย หมู่ที่ 7 ตำบลเชียนเขา อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมภายในวัดกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ
เดิมเป็นวัดร้างมาก่อน ทั้งนี้เพราะปรากฏว่ามีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ขนาดหน้าตักกว้างประมาณ 2 เมตร สูงประมาณ 4 เมตร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่องค์หนึ่ง หาหลักฐานความเป็นมาไม่ได้ จากการสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่คงได้ความแต่เพียงว่า พระพุทธรูปองค์นี้จะต้องมีอายุไม่น้อยกว่า 200 ปี ใกล้ๆกับพระพุทธรูปมีสระน้ำขนาดใหญ่สระหนึ่ง ชาวบ้านเรียกกันว่าสระหอไตร ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเรียกชื่อสระนี้ภายหลังจากที่ได้จัดตั้งวัดขึ้นแล้ว จนกระทั่งประมาณปีพุทธศักราช 2433 ชาวบ้านจึงนิมนต์พระภิกษุรูปหนึ่งชื่อ พระภิกษุขาวศรีรัตนมุนี มาอยู่และได้ร่วมกันกับชาวบ้านสร้างเสนาสนะ สิ่งปลูกสร้างและจัดตั้งวัดขึ้นให้ชื่อว่า วัดป่าหวาย และนิมนต์ให้ท่านเป็นเจ้าอาวาส และต่อมาปีพุทธศักราช 2473 ชาวบ้านจึงได้นิมนต์พระภิกษุโขนจันทสุวรรณโน เป็นเจ้าอาวาสสืบแทน ซึ่งพระอาจารย์โขนจันทสุวรรณโน ท่านได้บวชเรียนมาตั้งแต่เป็นสามเณร ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่เลื่อมใสศรัทธา มีเมตตา ท่านได้ปกครองดูแลบูรณปฏิสังขรณ์วัด สร้างพัฒนาวัดป่าหวาย รวมถึงแบ่งที่ดินส่วนหนึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนวัดป่าหวายด้วย